สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง James Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สามนะครับในเรื่องของ เอ่อการแนะนำตัวนะครับ ก็คือเจียนตันจื้อหวอเจียเช่านั่นเองนะครับอ่า สำหรับใครที่นะครับยังไม่ได้ชมในเรื่องของการแนะนำตัวเนี่ยวันนี้เราซื้อมี การแนะนำตัวดีๆมานำเสนอนะครับ นักเรียนเวลาที่เราจะเข้าสอบเข้าม หนึ่งเนี่ย นะครับ นักเรียนต้องผ่านการสอบสัมภาษณ์ต่างๆนะครับ เป็นภาษาจีน ซึ่งถามว่า ทุกคนอาจจะได้ ถูกสัมภาษณ์เป็นภาษาจีนหรือเปล่า ก็ไม่เสมอไปนะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจที่จะไปเรียนทางด้านภาษาจีนต่อ นะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะให้หนูหรือพวกเราเนี่ยแนะนำตัวเป็นภาษาจีนนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนครั้งนี้ถือว่าจำเป็นมากๆเลยทีเดียวนะครับ มันถือว่าเป็นความสามารถความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง นะครับ ในการพูดแนะนำตัวเป็นภาษาจีนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเรามีทักษะทางด้านการแนะนำตัวได้นะครับ ผ่านรอบนี้ไปได้ เราก็จะ flow ขึ้นนะครับ สบายขึ้นนั่นเองอ่าทีนี้เรื่องของการแนะนำตัวเป็นภาษาจีนเนี่ยเราจะต้องพูดยังไงบ้าง เราจะมีเทคนิคดีๆ มานำเสนอ เจ็ด ข้อด้วยกันอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ เจ็ดข้อมีอะไรบ้างนะครับ เจ็ดข้อ ก็จะมี หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับอายุ นะครับ อ่าสักครู่นะครับ อายุ ชื่อนะครับ ก่อนที่เราจะแนะนำตัวเนี่ย เราจะต้อง ทักทายก่อนนะครับ กรรมการ เขาจะพูดว่า 请你自己介绍一下นะครับ นักเรียนลองแนะนำตัวเป็นภาษาจีนให้ฟังหน่อยได้ไหม แล้วนี่นั้นจบไปเนี่ย นี่เขาจะบอกว่า จบมาจากโรงเรียนกงนี้จงซันใช่ไหมเวลาพูดแนะนำตัวเป็นภาษาไทย ทีนี้พอได้ยินชื่อโรงเรียนปุ๊บ เขาจะรู้แล้วว่านักเรียนอ่ะ จบมาจากโรงเรียนจีน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้หนูเนี่ยลองแนะนำตัวภาษาจีนดู อันนี้ นักเรียนจะได้เจอทุกคนเนาะ นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เรียนต่อทางด้านภาษาจีนโดยตรงเนี่ย หนูก็สามารถ นำในเรื่องของการแนะนำตัวเป็นภาษาจีนเนี่ยไป ใช้พูดในการสื่อสารได้นะครับ ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับอ่ะอันดับแรกเราก็พูดว่า你好นะครับ你好และอะไรวอเจียว นะครับวอเจียวห่าวฮั่นอันนี้ตัวอย่างนะครับ วอเจียวห่าวฮั่นเราก็ใส่ชื่อของตัวเองลงไปนะครับ สมมติเราซื้อชื่อ จางเจิ้นโจนะครับซิ่งจาง เจียวเจิ้นโจหนูก็เขียนลงไปนะครับ你好ก่อนที่เราจะอัดคลิปวิดีโอนะครับในการแนะนำตัวหนูจะต้องเขียนลงไปในกระดาษใบงานก่อนหรือเศษกระดาษอะไรก็ได้นะครับสวยๆนะครับ ก็บอก你好我叫张振洲อันนี้ตัวอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อเขียนให้ดูเขียนอย่างไรนะครับ นะครับอ่า我叫张振洲นะครับเราซื้อซิ่งจางนะครับเจียวเจิ้นโจ อ่า บางคนรู้ชื่อภาษาจีนของตัวเองก็เขียนลงไปเลยนะครับส่วนใครที่ ไม่ทราบชื่อภาษาจีนของตัวเองนะครับก็ เขียนทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนหรือภาษาไทยไปก่อนก็ได้นะครับ หลังจากที่นักเรียนทราบแล้วหนูก็เปลี่ยนเป็นภาษาจีนนั่นเองนะครับ ต่อไป我今年十二岁我今年十二岁คือ岁ในที่นี้หมายถึงอายุนะครับอายุ ซืออุ้ยซุย นะครับซึ่งแปลว่าอายุนั่นเอง นะครับ我今年十二岁ก็คือฉันอายุสิบสองปีถ้าหนูสิบเอ็ดปีหนูก็บอก我今年十一岁หนูสิบสามปีหนูก็บอก我今年十三岁นะครับแค่นั้นเองต่อไป ในส่วนหัวข้อแรกจบไปแล้วนะครับ หัวข้อที่สองคือโรงเรียนโรงเรียนคืออะไรคือชื่อโรงเรียนที่หนูจบมานะครับ เราก็จะบอกว่าวอไลนะครับไลเพราะว่ามาจาก วอไลจื้อ จื้อก็คือมาจากคำว่าจื้อจีนะครับที่แปลว่าตัวเองเหมือนคำว่าจื้อจีเจ้าเศร้านั่นแหละนะครับก็คือการแนะนำตัวเองนะครับ วอไลจื้อ อ่าอันนี้คือถิ่นกำเนิด หรือสิ่งที่ตัวเอง โรงเรียนที่ตัวเองจบมานั่นเองเราก็จะบอกกงลี่จงซัน นะครับกงลี่กงลี่สะกดยังไงนะครับ เกอองกง เลออีลี่กงลี่นะครับ จงซัน นะครับกงลี่จงซัน学校สังเกตว่าชื่อโรงเรียนของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่สมุดของนักเรียนเอง นะครับสมุดคัดจีนของนักเรียนเองมีทุกเล่มนะครับนักเรียน ปกสีน้ำตาลอยู่หน้าแรกนะครับนักเรียน อ่าต่อไปบรรทัดที่สามก็คือภูมิลำเนานะครับภูมิลำเนา หนูก็จะบอก <coughs> หนูก็ต้องบอกอะไรครับ บอกที่ที่หนูเกิดนะครับสถานที่ที่หนูเกิดก็คือไทกัวเหรินไทกัวเหรินคืออะไร ฉันเป็นคนไทยนะครับบอก สัญชาติของตัวเองเออฉันเป็นคนไทยนะครับ我家在曼谷บ้านของฉันเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับอ่าหนูก็เขียนลงไปเลย我家在曼谷บ้านของฉันอยู่ที่ กรุงเทพนะครับอ่า ต่อไปหัวข้อที่สี่ นะครับ我家有四口人นี่พูดถึงครอบครัวเนี่ย四口人บางคนบอกมีสามคนก็เปลี่ยนจากซื่อเป็นซานใส่ตามจำนวนนะครับตามที่เรียนมี นะครับเอาแบบหลักๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปู่ย่าตายายก็ใส่มาก็ได้นะครับแต่หลักๆเราเน้นเน้นพ่อแม่แล้วก็ตัวเองตัวน้อง ตัวพี่สาวอะไรประมาณนี้นะครับ น้องชายพี่ชายนะครับใครมีน้องชายพี่ชายก็ใส่ไปเกอเกิดตี้ตินะครับเวลาเขียนแล้วก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าป้าป่าก่อนนะครับป้าป่าป้าป่าคุณพ่อมาหมาคุณแม่เห็นไหมสังเกตว่าคำว่าป้าป่าเนี่ยเขาใช้เสียงสี่แต่มาหมาเนี่ยเขาใช้เสียงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการออกเสียงก็คือจะออกเสียงป้าป่ามาหมาคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ตามด้วยใครครับไม่เหมยไม่เหมยคือน้องสาวนะครับอย่างใครมีพี่สาวแล้วก็บอกแล้วก็ใส่คำว่าเจียเจียไปใครมีพี่ชายก็ใส่เก้อเกิดนะครับเก้อเกิดมีน้องชายก็บอกตี้ตินะครับส่วนเครื่องหมายตัวเนี้ยนะครับก็คือโต้ห้าวใช้พูดถึงกลุ่มคำที่อยู่ในกลุ่มคำเดียวกันอันนี้ป้าป่ามามาไม่เหมยเหอหวอเป็นกลุ่มคำเดียวกันถูกต้องไหมครับนะครับเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับใช้เป็นตัวเชื่อมนะครับคำในประโยคนั้นๆที่มีใจความว่ายังมีแบบนี้แบบนี้อีกนะครับไปจนถึงปิดท้ายด้วยคำว่าเหอแล้วก็คำสุดท้ายนั่นเองสุดท้ายเนี่ยเราจะเขียนด้วยคำว่าหวอนะครับก็คือตัวเองนะครับจะมีกี่คนก็แล้วแต่ให้ใช้หวอนะครับปิดท้ายนะครับปิดท้ายเสมอโอเคต่อไปข้อห้านะครับข้อห้าก็คือพูดถึงความชอบนะครับความชอบก็คือซีฮวนนะครับซีฮวนแปลว่าชอบนะครับเราชอบทำอะไรบ้างนะครับชอบเรียนภาษาจีน我喜欢学汉语นะครับเวลาที่เรียนจะเข้าเรียนต่อม หนึ่ง ที่ทางด้านภาษาจีนเนี่ยหนูก็ต้องมีความชอบก่อนใช่ไหมถ้าหนูไม่ชอบเขาจะให้หนูเรียนไหมก็อาจจะพิจารณาไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่หนูจะเข้าไปเรียนได้เนี่ยหนูต้องมีความชอบก่อนนะครับมีความชอบด้วยด้วยตัวเองก่อนนะครับหาเป้าหมายว่าเออเราชอบเรียนภาษาจีนเพราะอะไรเรียนไปเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวจะได้บอกเหตุผลในลำดับต่อไปนะครับวอต่อไปก็เป็นวอเตอร์ไอห้าวก็คือจะบอกในส่วนของงานอดิเรกนั่นเองนะครับไอห้าวสังเกตไหมว่าตัวตัวเนี้ยตัวเดียวมันอ่านว่าห่าวถูกต้องไหมครับแต่ถ้าพูดถึงงานอดิเรกอ้ายแปลว่ารักหรือชอบห่าวก็คือดีสิ่งที่เราชอบเป็นอย่างดีเนี่ยก็คืองานอดิเรกนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมยามว่างที่เราทำนะครับ我的爱好是นะครับ是是นี่แทนด้วยความหมายเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษก็คือคำว่า is am are เป็นอยู่คือนั่นเองนะครับนักเรียนนะครับเป็นอยู่คือ is am are เป็นคือ นะครับ งานอดิเรกของฉันคือตาหลานฉิวเล่นบาสบางคนบอกเราซื้อหนูชอบเตะบอล เออผู้หญิงชอบเตะบอลก็มีนะอืมเตะเก่งกว่าผู้ชายอีกอืม ตาหลานฉิวอันนี้ ตัวอย่างนะครับชอบเล่นบาส เอ่อ我的爱好是看书อย่างเงี้ยอ่านหนังสืออย่างงี้ก็ได้นะครับ玩游戏ก็ได้นะครับเล่นเกมการเล่นเกมไม่ใช่ว่า ไร้ประโยชน์นะครับบางที การเล่นเกมก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ส่วนคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยตรงในส่วนของความชอบ เอ่องานอดิเรกนะครับความชอบเราเขียนแบบนี้เลยนะครับส่วนงานอดิเรกเราจะมีคำศัพท์ ในในในเนื้อหาสไลด์ถัดไปนะครับ จะมีให้พวกเราเลือกนะครับก็ลองไปเขียนดูนะครับส่วนครอบครัวก็ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็งานอดิเรกก็มีให้นะครับนักเรียนก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้เป็นของตัวเองดูนะครับ ต่อไปอาชีพนะครับที่ริ้วในหัวข้อที่หกนะครับก็คือ 我的理想理想แปลว่าอุดมการณ์อุดมคตินั่นเอง นะครับ หรืออนาคตก็ได้ นะครับอุดมการณ์ นะครับอุดมคติ หรืออนาคต ในอนาคตเนี่ยของฉันเนี่ยฉัน我想ฉันอยากที่จะทำไมครับ อันนี้อันนี้สำคัญเหมือนกัน ใช้คำว่าตังนะครับ ใช้ตังในการเชื่อม โอเคไหมครับ ตัวนี้อ่านว่าตังนะครับเป็นเป็นเสียงที่เอ่อเสียงที่หนึ่งนะครับ อ่าตัง ตังแปลว่าเป็นนะครับ พูดถึง ใช้กับอาชีพนะครับใช้กับอาชีพ อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่我想当我想当อยากเป็นคุณครูสอนภาษาจีน我想当汉语老师汉语老师อยากเป็นครูสอนภาษาจีนอยากเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษเราก็จะบอกว่า我想当英语老师นะครับ keyword ด้านหลังแล้วส่วนขยายเนี่ยจะจะเป็นอยู่ด้านหน้านะครับส่วนใหญ่เนี่ย main หลักของคำเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้ามาขยาย คำว่าเหล่าชื่อนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ ภาษาจีนจะเขียนประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับก็คือความสำคัญ ความสำคัญเขาบอกว่าอะไร ใกล้จบแล้วจุ้ยโฮ นะครับจุ้ยโฮก็คือในส่วนสุดท้าย ส่วนสุดท้ายนะครับวออีเหวย นะครับอีเหวยตัวนี้ อันนี้สำคัญมากนะส่วนสุดท้ายแล้วเราจะบอกใน เรื่องของความสำคัญทำไมเราต้องเรียนภาษาจีน เราเรียนไปเพื่ออะไรก็เพราะว่าเราคิดว่า นะครับ最后我以为中文ภาษาจีน จุ้ย นะครับจุ้ย แปลว่าที่สุด很重要นะครับ很重要จือองจงอีเอ้าเย่าจงเย่าจงเย่าก็คือสำคัญ นะครับสำคัญจุ้ย ที่สุด อ่า สุดท้ายเนี่ยฉันคิดว่า ภาษาจีนเนี่ยนะครับภาษาจีนเนี่ย มีความ สำคัญ นะครับถือว่าภาษาจีนเนี่ยถือว่าเป็น ภาษาหนึ่งนะครับคำว่าภาษาเนี่ยก็คือคำว่า语言นั่นเอง นะครับเห็นไหมสังเกตคำว่าฮั่นหยี่หยี่ก็แปลว่าภาษาถูกต้องไหมครับฮั่นหยี่คือภาษาจีน ส่วน语言 ก็คือ เหวียนตัวเดียวแปลว่าคำพูดนะครับ语言 ก็คือคำพูดที่ออกมาเป็นภาษา มันก็คือภาษานั่นเอง นะครับเขาบอกว่าอะไร ส่วนเก้อเป็นลักษณะนามของอีเหวียนนะครับเราเคยบอกแล้วเก้อแปลว่าอัน สิ่งชิ้น นะครับหรือแปลตามลักษณะนามที่อยู่ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะแปลว่าภาษาหนึ่งนั่นเองนะครับเห็นไหม e แปลว่าหนึ่งภาษาหนึ่ง สุดท้ายเราก็จะแปลว่า สุดท้าย ฉันคิดว่าหนูคิดว่าผมคิดว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่ เป็นภาษาหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุด แล้วสุดท้ายก็บอกว่าเซี่ยเสียขอบคุณนั่นเองนะครับ ถัดไปอันนี้ก็คือเป็น เจียถิงนะครับเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวนะครับเจียถิงเฉิงเหวียน ตารางเหมือนเหมือน Family Tree นั่นแหละในในภาษาอังกฤษเขาเรียก Family Tree นะครับส่วนภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียถิงเฉิงเหวียนนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับญาติฝ่ายพ่อมีใครบ้างนี่มีเย่เย่ก็คืออากง นายนายอาม่าเนี่ยเวลาเราไปเขียนเนาะในครอบครัวมีคน你家有几口人นะครับ我家有四口人有爸爸妈妈爷爷和我อย่างเงี้ยเอออาจจะมีสี่คนมีพ่อมีแม่มีคุณปู่มีตัวเองนะครับ นะครับญาติฝ่ายแม่มีใครบ้างอากงไหว้ กงอาม่าไหว้ผออย่างเงี้ยนะครับ ญาติฝ่ายพ่อมีอาแปะนะครับปอปอเขาเรียกปอปออาอึ้ม ปอหมู่อาโกกูกุนะครับคุณพ่อเห็นไหม พ่อญาติฝ่ายพ่อนี่นี่นี่เนี่ย ก็จะมี หลักๆมีอากงอาม่าแล้วก็แตกแขนงออกไปเป็นญาติญาติของเรานะครับเป็นพี่น้องของคุณพ่อ มีอาผู้หญิงก็คือกูกูนะครับ อาเจกซูซู อาซิมเซินเซิน อ่าต่อไปเอาญาติฝ่ายแม่บ้างอ่าญาติฝ่ายแม่มีใครบ้าง ญาติฝ่ายแม่เรามีใคร มีคุณลุงอากูจิ้วจิ้วอากิมนะครับอากิมจิ้วมา อาเตี๋ย อีฟู่อาอีอีหมู่ นะครับมีแม่ก็มามานะครับอาอีอีหมู่อากูจิ้วจิ้ว นะครับก็ จากนั้นมันก็สามารถแตกแขนงออกไปได้อีก พ่อกับแม่มาแต่งงานกันใช่ไหมพ่อกับแม่มาแต่งงานกันปึ๊บ เกิดเป็นอะไรครับ เกิดเป็นตัวเรา นี่ไง เกิดเป็นตัวเรา แล้วก็มี มีใครครับพี่ชายเกอเกอมีพี่สาวเจียเจีย มีเอ่อ น้องชายตี้ตี มีเม่ยเม่ย น้องสาว แล้วก็มีสุดท้ายตัวฉันเห็นไหมนี่แหละครับคือ เจียถิงเฉิงเหวียนนะครับเกี่ยวข้องกับครอบครัวมีทั้งญาติฝ่ายพ่อญาติฝ่ายแม่เนาะ อ่านี่ก็ ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าว่ามีใครบ้างเขียนกันชัดๆเลยอันนี้เพิ่มมา มีลูกชายนะครับเอ๋อจือนี่เอ๋อลูกสาวนะครับก็ประมาณนี้ ถัดไปเกี่ยวข้องกับจื่อเย่นะครับอาชีพอาชีพมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยเวลาหนูตอบ你想当什么นะครับคุณอยากเป็นอะไรในอนาคตอยากเป็น歌手นักร้องอยากเป็นจี้เจ๋อนักข่าวฟานอี้เจียนักแปลช้างเหรินนักธุรกิจฟังการออกเสียงเราซื้อให้ดีนะเวลาพูดแนะนำตัวหนูจะได้ไปพูดได้นะครับ空中小姐แอร์โฮสเตสอยากเป็น自由职业อยากทำอาชีพอิสระนะครับ我想当医生อยากเป็นหมอ秘书เลขา售货员พนักงานขาย服务员พนักงานบริการเต่าโหยวมัคคุเทศก์ อีกนิดนึงนะครับอันนี้เพิ่มให้แถมให้นะครับ ในส่วนของอาชีพนะครับ ในส่วนของอาชีพ ก็จะมีม่านหัวเจียด้วยนะครับม่านหัวเจียก็คือนักเขียน การ์ตูนนะครับนักเขียนการ์ตูน กงอู้เหวียนข้าราชการ ลี่ซือทนายความ ส่วนของงานอดิเรกนะครับหัวเหยียนก็คือจะเริ่มจาก คำว่าวาดรูปนั่นเองนะครับ หัวหัววาดรูปขั้นชูอ่านหนังสือ ทิ้งอินเย่ฟังเพลง ช่างเกอร้องเพลง ซื่ออย่างเลี้ยงสัตว์ หวานโยซี่เล่นเกม ช่างหว่างเล่นอินเทอร์เน็ต และ做菜ทำอาหารนะครับ หนูก็สามารถนำคำศัพท์เหล่านี้ไปใส่ได้นะครับ มีทั้งอาชีพและงานอดิเรก 职业和爱好นะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงานนะครับ ก็คือนักเรียนก็เขียนแนะนำตัวนะครับ เป็นภาษาจีน พอได้แล้วหนูก็ดูจากตัวอย่างเลยนี่ฮาวนะครับ วอเจียวอะไร ดูจากตัวอย่างไปเลยนี่ฮาวอเจียวจางเจิ้นโจ นี่สมมตินะ สมมตินะครับ วอเจียวจางเจิ้นโจ เนี่ย แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆจนจบนะครับ จนจบ เขียนสวยๆ ทำลงในกระดาษใบงานก็ได้นะครับ ก็ทำหลังจากนั้นหนูก็อัดวิดีโอนะครับ พอเขียนเสร็จปุ๊บ ก็อัดวิดีโอ อัดเป็นคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โดยที่ที่ไม่ต้องไม่ต้องดูสคริปต์นะนักเรียน ก็ลองอัดดู เวลาอัดก็แต่งตัวสวยๆหล่อๆเลยก็ได้นะครับ โอเคไหม <laughs> อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ หนึ่งชิ้น สิบห้า คะแนนนะครับ สองชิ้นรวมกันเป็น สามสิบ คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับงาน สองชิ้นนี้กำหนดส่งนะครับ ก็คือก่อนวันที่ สิบห้า นะครับ กันยายน ใครที่ไม่สะดวกก็ค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ จนจนกว่าจะเสร็จนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทำให้เสร็จเร็วหน่อยนะครับ จะได้ไม่เป็นงานค้างเนาะ แล้วก็จะได้ฝึกแนะนำตัวไปด้วย เวลาที่เราไปสอบเข้ามหนึ่งเนี่ยจะได้ทันการนะครับ ก่อนที่เราจะไปแนะนำตัวเขาได้ เราจะต้องผ่านการฝึกฝนการพูดก่อนนะครับ หลังจากที่เรียนส่งมาเนี่ยสื่อจะคอยแนะนำชี้แนะให้นะครับ ว่าจะต้องปรับแก้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ขอให้นักเรียนส่งมานะครับ ทั้งข้อความนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่เลยให้เรียบร้อยนะครับ ส่งผ่านไลน์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ชื่อลงไปในตัวใบงานก็ได้นะครับ หรือต่างหากก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อต่างหากก็ได้นะครับ ส่วนอัดคลิปวิดีโอก็อัดใส่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่งผ่านไลน์ ความยาวไม่ต้องมากนะครับ พยายามพูดให้สั้นที่สุด กระชับได้ใจความที่สุดนะครับ วิธีการจำก็คืออย่างที่บอก มีทั้งหมดเจ็ดหัวข้อด้วยกัน เวลาเราท่องเนี่ยเราก็นึกถึงภาษาไทยก่อน เออ ประโยคแรกนึกถึงเป็นภาษาไทยก่อน ประโยคแรกก็คือเป็นเป็นการบอกชื่ออายุอะไรเงี้ยหนูก็นึกก่อน ชื่ออายุมีอะไรบ้าง ภาษาจีนพูดยังไง ต้องกล่าวทักทายก่อน ปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณทุกครั้งนะครับ โอเคนะ ก็ตามนี้ ก่อนจากกันก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคำคมดีๆนะครับ เขาบอกว่า世界会向那些有目标和远见的人让路เขาบอกว่าโลกใบนี้จะหลีกทางให้กับเฉพาะคนที่มีเป้าหมายและมองการไกลเสมอนะครับ ก็เหมือนกับพวกเรานะครับ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ นักเรียนก็อยู่ป .หก แล้ว ปีสุดท้ายแล้วก็ขอให้นักเรียนโชคดีทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนที่จะสำเร็จได้หนูต้องผ่านการฝึกฝนก่อนนะครับ โอเค ก็เจโยนะครับ สู้ๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ฝากไว้นะครับสำหรับช่อง James Channel อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับกอซูเจมส์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ